อยู่ใต้เบาะรถ
ลองดูด้วยดูด้วย
อาวุธปืนกระบอกนี้เป็นของใครครับ
ปืนของใครครับ
ของ ผู้ใหญ่กับ
ผู้ใหญ่เด่นโคกรามนะ
ก็พราม ผู้ใหญ่เที่ยอะไรแต่ว่านี่ก็
อ๋อแล้วเที่ยงปีเอาปืนนี้มาได้ปืนครับปืนนี้มาอยู่เดี๋ยวปี
อยู่ที่โลก็ตั้งโลก็ตั้งเรื่องเลยผมมองว่าผมเลยขึ้น
อ๋อโหลเขาตั้งลืมเหรอครับ
กับก็ไม่รู้ก็ตายก็ตายอยาก
พอจะรู้ไหมครับโหลเขาเฉือได้เฉือเล่น
ที่ไอ้ที่เก้นที่เก้น
เฉือเคสนะ
ครับ
แต่คือพอเขาใจเสียเร็วใช่ไหม
มัน
ซึ่งโหลเขาเอาปืนมาพกซึ่งลืมมาในรถปีแบบนี้ไหมครับ
มันกับมัน
อ๋อโอเคนะครับ
โอเค
อาวุธปืนกระบอกนี้เป็นของใครครับ
ปืนของใครครับ
ของ ผู้ใหญ่กับ
ผู้ใหญ่เด่น
ก็พราม
โคกรามนะ
ผู้ใหญ่เที่ยอะไรแต่ว่านี่ก็
อ๋อแล้วเที่ยงปีเอาปืนนี้มาได้ปืนครับปืนนี้มาอยู่เดี๋ยวปี
อยู่ที่โลก็ตั้งโลก็ตั้งเรื่องเลยผมมองว่าผมเลยขึ้น
อ๋อโหลเขาตั้งลืมเหรอครับ
กับก็ไม่รู้ก็ตายก็ตายอยาก
พอจะรู้ไหมครับโหลเขาเฉือได้เฉือเล่น
ที่ไอ้ที่เก้นที่เก้น
เฉือเคสนะ
ครับ
แต่คือพอเขาใจเสียเร็วใช่ไหม
มัน
ซึ่งโหลเขาเอาปืนมาพกซึ่งลืมมาในรถปีแบบนี้ไหมครับ
มันกับมัน
อ๋อโอเคนะครับ
โอเค